สวัสดีค่ะ พบกับช่องน่านนะคะน่านก็ได้นำความรู้และสาระดีๆมาฝากทุกคนเหมือนเช่นเคยนะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอเสนอในเรื่องกาหลงมิใช่หลงเพียงกา แต่คนก็หลง คนก็รักเป็นต้นไม้มหาเสน่ห์นะคะ ข้อมูลจากภาควิชาพฤกษาศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ไขปริศนาพฤกษาพันธ์ 30 มีนาคม 2562 นะคะ หลายท่านคงคุ้นเคยกันดีกับกาหลง ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดสตูล แต่ว่าหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบว่ากาหลงเป็นพืชสมุนไพรที่อัดแน่นไปด้วยสรรพคุณต่างๆ สรรพคุณทางยาของกาหลงก็คือ รากช่วยขับเสมหะ ใช้ต้มเป็นยาดื่ม ช่วยแก้อาการโรคบิดนะคะ ต้นใช้เป็นยาแก้โรครักกระปิดรักกระเปิดนะคะ ใบใช้เป็นยารักษาแผลในรูจมูกค่ะ และประโยชน์ของกาหลงก็คือโดยแต่ก่อนนะคะ ชาวเขานิยมนำยอดอ่อนมารับประทานกัน หรือบางครั้งตามความเชื่อเดิมของชาวจีนก็คือ จะปลูกต้นกาหลงไว้ประจำบ้านเลยนะคะ เพราะเชื่อว่าเป็นต้นไม้ที่ให้คุณแก่เจ้าของบ้านนะคะ ข้อควรระวังในการใช้กาหลงก็มีดังนี้ค่ะ บริเวณใบและกิ่งของต้นกาหลงจะมีขนอ่อนประปราย หากสัมผัสกับผิวหนังของเราโดยตรง จะทำให้ระคายเคืองผิวหนังได้นะคะ การทดสอบความเป็นพิษของต้นกาหลงนะคะ ก็พบว่าความเป็นพิษต่ำรวมถึงยังไม่พบผลข้างเคียงและอาการไม่พึงประสงค์นะคะ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลด้วยนะคะ และก่อนการใช้โปรดปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางด้านสมุนไพรหรือแพทย์เพื่อข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก่อนจากกันวันนี้บอกกันหน่อยนะคะว่า ท่านเคยเห็นดอกกาหลงหรือเปล่าคะ อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปจะมีประโยชน์ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ อยากชมคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ